ธาตุน้ำมาแล้วนะครับผม ช่วงนี้ดีมากเฮงมาก เป็นอะไรที่แบบสุดๆเลย การค้าขายการทำงานติดต่อกับบุคคลภายนอก ติดต่อกับบุคคลแดนไกล ติดต่อกับ คนต่างถิ่นต่างแดนดีมากนะครับผม การทำงานร่วมกับคนต่างถิ่นต่างแดนดีมากนะครับผม จะรุ่งเรืองจะประสบความสำเร็จนะครับผม การทำงานแล้วก็จะมีการนอกจากจะมีการติดต่อกับ แหล่งลูกค้าที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน หรือเราอาจจะ เปิดเนื้องานใหม่ เปิดหน้างานใหม่ เปิดแพลตฟอร์มใหม่ เปิดการตลาดใหม่ก็ได้นะครับผม ช่วงนี้เฮงนะครับผม การงานมาชัดเจนมาก ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาแบบปังๆเฮงๆนะครับผม เฮงจริงๆนะครับผม เอาละถึงคราวความเฮงความ บันเจิดเกิดขึ้น ความ กำลังใจความรุ่งโรจน์เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วนะครับผมช่วงนี้มีอะไรคิดอะไรให้รีบตักให้รีบตวงให้รีบทำเนาะ มาแล้วนะครับ ถึงเวลามันทำก็ต้องทำนะครับผมอย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าสองจิตสองใจหรืออย่าเพิ่งลีลาออกสเต็ปเยอะนะครับผมช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่า มาแล้วก็ต้องรีบทำ แต่ก่อนอะ เราเครียด เราดิ่ง เราเจออะไรก็ไม่รู้ที่เขาเรียกว่าสเป สะบักสะบอมนะครับผมจนทำให้เราแบบแทบจะไม่ไหวนะครับผมเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้วกำลังต่อจากนี้ไปก็คืออย่างที่บอกเนาะต่อจากนี้ไปนี่ เริ่มแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มให้ได้นะครับผม ต้องเริ่มให้ได้ มันจะเป็นยังไงช่างมันก่อนเพราะว่าตราบใดถ้าเรายังไม่เริ่มมันก็จะเป็นลักษณะนี้กุมหัวไม่มั่นอกไม่มั่นใจเราเริ่มมาก่อนขอให้เริ่มเพราะว่าการออกตัวของเราธาตุ น้ำรอบนี้ออกตัวดีเงินมันมี ถ้าเราได้ทำงานอ่ะตราบใดก็แล้วแต่ถ้าเรามีงานทำได้ทำงานมันจะมีเงินส่วนจะพอจะเหลือหรือจะอะไรไงช่างมันก่อนไพ่บอกว่าให้ทำก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเราจะ ไปต่อเราจะเก็บหรือจะอะไรยังไง เราจะรู้ตัวเราแต่ว่าดูจากภาพนี้แล้วก็คือเราอาจจะเป็นแบบว่า ยังไม่ถูกใจบ้างรายรับยังไม่พอบ้างคือเราอาจจะ หวังค่อนข้างสูงไปก็ได้แต่ขอให้เริ่มทำก่อนนะครับผมเริ่มทำก่อนนะครับผมนี่ไงพอเริ่มทำเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับผมจากไพ่ใบนี้ ในไพ่บอกว่าอาจจะกังวลว่ากลัวไม่พอใช้กลัวไม่ เขาเรียกว่าไม่คุ้มทุนหรืออะไรเงี้ยแค่เราคิดไปก่อนแต่สภาพโดยรวมแล้ว มันมี นะครับขอให้ได้ทำ นะครับผมให้ได้ทำก่อนเราจะประเมินตัวเองทันทีเราอาจจะคิดไปก่อนก็ได้แต่ไพ่บอกว่ามาว่า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปก่อนหรอก ให้ได้ทำให้อยู่กับหน้างานให้อยู่กับ ให้มีเงินหมุนเข้ามาในมือเถอะท่านอะจะคิดออกแล้วก็จะทำอะไรต่อมีอะไรได้ไปเรื่อยๆจะต่อยอดไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านอาจจะอยู่ในภาวะแบบไม่ค่อยมั่นใจ หรือ พื้นที่บริเวณรอบข้างมันทำให้ท่านต้องคิดหนักว่าอะไรยังไงคือ เขาเรียกว่าปัญหามันรอบตัวมันทำให้ท่านต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณอย่างนั้นแหละนะแต่ภาพจากไพ่บอกว่าท่านทำเหอะนะครับผมทำแล้วมันจะมีเงินที่เก็บเงินที่ได้มาค่อยๆเก็บนะค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมมัน ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมคือมีเหมือนเดิมรายได้ก็จะมีเป็นกอบเป็นกำเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า ตราบใดที่เรายังทำแล้วก็ยังมีลูกค้าหรือ มีดีลอยู่เรื่อยๆมันจะท่านเองเก่งจะคิดนู่นคิดนี่พัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมฮะท่านจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆลูกค้ามีนะ ถ้าจะเปิดเป็นลักษณะของผู้ประกอบการรายย่อยเล็กๆน้อยๆขายข้าวขายอาหารเนี่ยมีลูกค้าอยู่แต่ถ้าเป็น พนักงาน รายได้ มีรายได้ประจำรายเดือนหรืออะไรเงี้ย ก็ดีนะ มีลูกค้ามีคนที่แบบว่าจะสนับสนุนเรื่องงานเรื่องเงินให้ท่านแบบว่า มีงานทำมีรายได้มีเรียกว่ามี paper ไปส่งเจ้านายไปส่งหน่วยงานอะไรประมาณนี้นะ ถือว่าดีเลยแหละ นะครับขอให้ได้ทำเนาะมาแล้วนะครับผมขอให้ท่านได้ลงมือทำ ไม่ต้องไปกังวลก่อนนะครับผมช่วงนี้ท่านอะ ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วอารมณ์แบบขึ้นทีละ step ทีละ step มาแล้วขอถ้ามีโอกาสนะมีทำเลมีโอกาสนะมีจังหวะนะทำเลยครับผมรีบทำเลยตอนนี้มันกำลัง มันในที่มีโอกาสกำลังเปิดเราทำซะนะครับผมมันจะพลิกสถานการณ์ให้เราได้ดีขึ้น โอกาสจะเปิดเป็นของเราแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ โอกาสจะเปิดให้เราได้ทำงานสร้างผลงานสร้างเม็ดเงินสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้อีกเรื่อยๆนะครับผม นักศึกษาก็เหมือนกันนักเรียนนักศึกษาก็เหมือนกันนะครับช่วงนี้ ดี คิดอะไรทำอะไรรีบทำเลยนะครับผม แล้วก็ การเดินทางไกลหรือการเดินทาง ออกไปหางานออกไปทำประกอบธุรกิจหรือธุรกรรมหรือไปหาลูกค้าไปพบลูกค้านะครับผมจังหวะนี้จังหวะของการเดินทาง จังหวะของการเคลื่อน เขาเรียกว่าเดินทางสิเนาะ เนี่ยในการเดินทางที่ไปหาลูกค้าเนี่ยมันจะมีภาวะของความ เฮง โชคดี นะครับผมจะถือว่าการที่เราออกไปพบลูกค้าการที่เราออกไปติดต่อธุรกิจนอกร้านนอกออฟฟิศอะไรเงี้ยถือว่าดีนะเป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานท่านจะแบบมีอะไรดีๆเกิดขึ้นดี เนี่ยความเฮงเกิดขึ้นอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งสถานะเหมือนกันนะครับผม ขอให้ท่านได้เดินออกจาก ออฟฟิศจากร้านน่ะมันคิดนู่นคิดนี่น่ะประมาณนั้นน่ะมันก็ได้ต่อไปต่อได้นะครับผมหรือในย่าหนึ่งอีกวาระหนึ่งท่านจะต้องมีวาระของการ จัดการ บางสิ่งบางอย่าง ออกจาก ตัวท่านไปนะครับผมภาระนั้นไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมถ้ามันจำเป็นต้อง กำจัดหรือต้องปล่อยไปหรือปล่อยให้เข้าไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันเป็นสภาวะที่เรากับสิ่งนั้นกับบุคคลนั้นได้หมดวาระต่อกันแล้วนะครับผมแต่ว่า ท่านเองก็ เฮงขึ้นนะ เขาก็เลยเฮงเราก็เฮงขึ้นนะ เราไม่ต้องไปหน่วงเขาเนาะถ้าเป็นลูกน้องทีมงานอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปหน่วงเขาไว้นะครับผมปล่อยให้เขาเดินทางตามวาระของชีวิตเขานะครับผม ดูจากภาพแล้ว นะครับผม ทำให้ท่านมีความสุข เขาเรียกว่าอิ่มเอมสบายใจ ได้ปลดปล่อยนะครับผม อันนี้สภาวะเนี้ยท่านอาจจะต้องเป็นลักษณะว่าท่านอึดอัดมานานแล้วก็ได้ที่จะต้องแบบว่าต้องจัดการกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะครับผมก็ต้องจัดการไปเอาออกไปเคลียร์ออกไปพอเคลียร์ออกไปปุ๊บท่านก็จะรู้สึกว่าโล่งพอโล่งปุ๊บชีวิต การทำงานชีวิตครอบครัวหรือความเป็นอยู่ของท่านอาจจะดีขึ้นจะมีความสุขขึ้น น่าจะเป็นภาวะของครอบครัวน่าจะมีความสุขขึ้นเนาะ น่าจะเป็นการจัดการเคลียร์ปัญหาในบ้านนะ น่าจะเป็นการเคลียร์ปัญหาในบ้าน เอาของไม่ดี ขออนุญาต ไม่ใช้คำว่าของไม่ดีเอาของที่เป็นปัญหาออกเอาสิ่งที่เป็นปัญหาออกเคลียร์ปัญหาออกท่านก็จะมีความสุขนะครับผม เห็นไหมท่านก็จะ สามารถที่จะทำอะไรต่อมีอะไรหรือ ดัดแปลงหรือประยุกต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำได้นะครับผม จะ เหมือนว่าปัญหานั้นน่ะพอท่านออกไปปุ๊บ ท่านก็จะมีการ สับเปลี่ยนหมุนเวียนหรือสนุกละที่จะคิดที่จะแก้ไขที่จะวางระบบที่จะวางชีวิตใหม่ให้มันมีความสุขให้มันมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองได้นะครับผมท่านน่าจะมีอยู่รู้อยู่ในใจน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนนะ มาละ ต่อจากนี้ไปอย่างที่บอกนะครับผม บางครั้งบางคนอาจจะดิ่งมานาน เงียบมานานสถานการณ์ชีวิตแบบดิ่งดิ่งทรงๆหรือ เงียบๆมานานช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่เป็นโอกาสที่จะเปิดละนะครับเป็นช่วงที่ โอกาสเปิดให้ท่านนะครับ เทวดาบรรพบุรุษช่วยท่านเต็มที่นะครับผมโอกาสณต่อเรื่องนี้โอกาสที่ว่านี่ก็คือน่าจะเป็นเรื่อง น่าจะเป็นสิ่งที่เทวดาเปิดทางให้บรรพบุรุษเปิดทางให้หรือ ถึงวาระถึงประตูดวงท่านเปิดนะครับผม งานกำลังเฮงงานก็จะเข้า นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดิ่งดิ่งเงียบๆถึงเวลาแล้วนะครับผมที่มันจะต้องปังปังปังเปิดเปิดเปิดนะครับผม นะเปิดก็คือเปิดรับทรัพย์เปิดรับเงินรับทองรับอะไรต่อมีอะไรเนาะไม่ต้องไปกังวล ให้มันมาก ไม่กังวลก็ไม่ได้แต่พอให้รู้ว่าเครียดแต่พอให้รู้ว่ากังวลแต่พอให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราก็ยุติความรู้สึก อันเป็นลบแล้วเราก็รับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับผมขอให้โชคดีขอให้รวยขอให้ปังๆครับ